สำนักงาน Klang Songkhla ขอรายงานการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ข้อมูลณวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2566 จังหวัดสงขลาได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายภาพรวม 24,841.45 ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายประจำ 12,522.12 ล้านบาท และรายจ่ายลงทุน 12,319.33 ล้านบาท รายจ่ายภาพรวมและรายจ่ายประจำ มีการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายสูงกว่าเป้าหมายเดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 รายจ่ายลงทุนมีการใช้จ่ายสูงกว่าเป้าหมาย แต่มีการเบิกจ่ายต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 4.59 งบจังหวัดที่เป็นรายจ่ายลงทุน มีการใช้จ่าย 130.57 ล้านบาท เบิกจ่าย 9.61 ล้านบาท งบอุดหนุนเฉพาะกิจ มีการใช้จ่าย 630.01 ล้านบาท เบิกจ่าย 65.84 ล้านบาท งบจังหวัดและงบอุดหนุนเฉพาะกิจ มีการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว แต่การเบิกจ่ายยังต่ำกว่าเป้าหมาย เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี มีการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 47.19 เงินกู้โควิด -19 มีการใช้จ่ายคิดเป็นร้อยละ 98.39 เบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 97.74 ส่งผลให้ผลการใช้จ่ายงบประมาณเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ และผลการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศ กระทรวงการคลังได้ออกหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปีพ.ศ. 2565 หน่วยงานของรัฐสามารถขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปีพ.ศ. 2565 ที่ได้รับอนุมัติให้กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีกรณีมีหนี้ผูกพันถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 ทุกรายการไว้ใช้จ่ายได้ถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 การขอขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณ ให้หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทนดำเนินการเลือก list และยืนยันข้อมูล confirm ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง PO และหรือเอกสารสำรองเงินทุกประเภท ที่ต้องการขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณในระบบ New GFMIS ไทย ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2566 หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด งบประมาณดังกล่าวต้องถูกพับไปโดยผลของกฎหมาย และให้หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานผู้เบิกแทน เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ให้แล้วเสร็จภายในวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด งบประมาณดังกล่าวต้องถูกพับไปโดยผลของกฎหมายค่ะ